สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพลอยอีกแล้วนะคะ ในช่อง PK Channel ค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็เปิดคลิปคนเดียวใช่ไหม ก็เปิดคลิปคนเดียวเราจะออกไปข้างนอก และเราอ่ะก็จะมาแกล้งพ่อหนุ่มหน้าเดียวของพี่ คนอะไรเสียใจก็ ดีใจก็ มีความสุขก็ โกรธก็ นี่น้องหน้าเดียวเหมือนไอ้ตังเลยอะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ อยากรู้ไหมว่าพลอยจะแกล้งอะไรนะคะ ตอนนี้มันกำลังอาบน้ำอยู่นะ แล้วก็ให้ตากล้องถือกล้องให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า มันจะเป็นยังไงบ้าง เป็นห่วงน้องชายมันอะ พลอยจะทำอะไรนะ อยากรู้ว่าอยากรู้ว่าอยากรู้ไหมก่อนจะไปดูคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งให้เป็นกำลังใจของพลอยด้วยนะ เรื่องแกล้งเขาอุ้ยหมากัดกันนะทุกคน ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆได้แกล้งแน่ๆดูน้องว่าหมาสิ เต็มไปหมดเลยแล้วแล้วแล้ววันนี้นะคะจะออกไปข้างนอกด้วย เดี๋ยวพลอยจะไปหยิบเสื้อผ้าให้มันใส่ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าจะแกล้งอะไรบอกเลยว่าไข่สังคังแดกแน่ๆหรือไม่ก็แสบไข่ นี่นะคะ คุณชายกำลังอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวพลอยจะเข้าไปเอาเสื้อผ้าก่อนนะทุกคน ไปหยิบเสื้อผ้าให้ หยิบชุดนี้มาให้นางแล้ว ไหน ไหน หยิบชุดมาให้แล้วนะ
เออ จะเสร็จแล้ว
เออ
24 hours later.
เดี๋ยวเราต้องทำอุปกรณ์ก่อนนะทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวมันอาบน้ำเสร็จแล้ว <laughs> ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ เราต้องปิดไป
Nope.
เย็นไข่แน่ๆเลย Mix and match Mix and match รอบที่แล้วมันบอกว่าเย็นฟันใช่ป่ะ
โอ้ยมือมันเย็นมากเลยอะ
ใช่ป่ะ รอบเนี้ย เย็น เอาไปข้างบนด้วยเอาต่อ หำอะต่อหำอะบอกเลยว่าต้องร้อน ต้องร้อนเป็นไฟ รูตูดได้ลามไปรูตูด เฮ้ยทุกคนเย็นมากเลยอะ เขายังเย็นมือเลยอะ เฮียแล้วไข่มัน ไข่มันคงแบบหิมะตกไข่อะค่ะ ขาวๆขึ้นไข่ไม่ใช่อะไรนะสังขาร น้องฉีดได้ตรงกางเกงใน อุ้ยเย็นน่ะเย็นมากอ่ะ เนี่ยขนาดเนี่ยอยู่แค่ด้านนอกอ่ะ เฮ้ยมันซึมเลยทุกคนไม่ต้องป่องเกงในเพราะทาไม่เยอะเพราะทาไม่เยอะ เย็น ทาไปข้างบนนะเอาต่อ หำอ่ะ เอาอีกเดี๋ยวมันไม่เย็น น้องในฉัน ยิ่งไม่มีน้ำยาอยู่ทำอย่างนี้กับน้องชายยิ่งไม่มีน้ำยาเข้าไปใหญ่เลยคือแบบว่าเย็นจริงๆเนี่ย แค่พอวางบนแขนนะยังเย็นเลยอะมันเป็นคนใส่กางเกงในมันไม่ดูอะไรเลยแบบมันไม่ดูหรอกมันใส่เลย เดี๋ยวไปรอมันมานะทุกคนเดี๋ยวพ่อตั้งกล้องก่อนตื่นเต้นนะสงสารน้องชายอะ ไข่จ้าไข่พี่ขอโทษนะ แม่บ้านอะไรอย่างงี้ มันต้องแปลกใจแน่เลยอันนี้เก็บก่อนทำลายหลักฐาน ทำลายหลักฐาน
Okay.
เฮ้ย ทำไมช้าจังวะ ไหนไม่ช้าตรงนี้ ไหนจะไปข้างนอกทุ่มหนึ่งแล้วมั้งเนี่ยอยาก react อะสงสารนะสงสารน้องไข่ของผู้ชายอะเวลามันโดนเย็นๆอะมันจะแข็งปะวะทุกคนมันจะแข็งปะวะเวลาแบบมันโดนอะไรเงี้ยจะลุกขึ้นตั้งปะวะถ้าลุกขึ้นตั้งก็ต้องเจ็บน้องอย่างเดียวที่ <laughs> กูว่ามันไม่มีอารมณ์หรอก แล้วหมาทะเลาะกันอีกแล้วอะพลอยได้ไปเจอหมาเก็บมาตัวหนึ่งนะคะน่าสงสารมากอะทุกคนมันเป็นหมาขี้เรื้อนอะใจพลอยบุญไหมอะไปไหนแล้ววะนั่นน่ะ ใจพลอยบุญมากเลยอะทุกคน คือสงสารน้องอะแบบน้องนอนอยู่ข้างถนนอะ แล้วพลอยก็ได้ไปเก็บน้องมาแต่นิสัยน้องอะไม่ดีเลยชอบกัด เป็นหมาที่แบบเลี้ยงไม่เชื่องเหม็นสะเก็ดเยอะมากเหลือไว้แค่กลิ่น
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง
เดี๋ยวเราไปรอชมเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตวางตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวเราดูมันมาเลย ตอนนี้เราก็ต้องรอมันมานะคะทุกคนห้องรกนิดนึงนะกำลังจะทำความสะอาด เร็วๆดิตีป้อมรอนานแล้วเนี่ย
ไม่ยังท้องเสีย
เต่าเหม็นเหรอ
เหม็นดิ
เออเป็นคนที่เต่าเหม็นนะเราอะถูอาทิตย์หนึ่งอะขวดหนึ่ง ใช้ขวดละอาทิตย์
มันก็เวอร์ เฮ้ยลืมหยิบ
เป็นสังฆังครับ
ลืม
ลืมอะไร
ชุดอ่ะ
หยิบมาให้แล้วนี่
เอ๊ะจ้า วันนี้หยิบให้ เดี๋ยวเด้วันนี้หยิบเสื้อผ้าให้ด้วย
เออ
เป็นไร
เล่นเอาวี
ช่วงนี้สนับสนุนโดยกางเกงในตราในพานใส่ได้ไม่นานเป้ายานถึงตะตุ่ม
กูตีป้อมอยู่ เดี๋ยวจบเกมนี้ไปข้างนอกนะ
ไปไหน
ไปข้างนอก อ้าวก็บอกไปซีคอนไม่ใช่เหรอ
มันแปลกๆวะ ฮะ
ทำไม
ทำอะไรไปเนี่ย
ทำอะไรอีกอะ
เฮ้ยมันแสบๆว่ะ
แสบๆอะไร
กางเกงอะ
ทำไมวะ
รู้สึกแปลก ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอ
เย็นไข่เย็นไข่อะไรเนี่ย อุ้ยมันปวดแล้วเนี่ย อะไรวะ อุ้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันเป็นอะไร
เฮ้ยมันแสบมากอะ มันแสบอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ย มันเปิดบ้านทำไมปิดบ้านก่อน
<laughs> เปิดม่านแล้วเป็นอะไร
เขาเห็น
โอ้ยเขาส่องกล้องมาก็ไม่เห็นหรอกหนอนน้อยอะหนอนน้อยอะใช้แว่นขยายอะ
เป็นแค่นอน ไร้ค่า
ปวดเลยอ่ะ
เหรอ
เออ
เย็นเหรอ
เย็นมันแสบร้อนมันแต่บอกไม่ถูกอ่ะ
เอ้า ทุกคน <laughs> ดูสิ
มึงแกล้งกูอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ได้แกล้งออกมาสิ
มึงมันปวดจริงอันนี้ปวดจริง
ออกมาออกมานี่เร็ว ออกมานี่เร็วที่รักมาเร็ว <laughs> ออกมานี่เร็ว
โอ้ปวดจริงมึงเล่นอะไรเนี่ย
ออกมานี่เร็ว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 มายืนตรงนี้เร็วเอาแล้วทำไมต้องแก้ผมแก้ผ้า
ทำไมอะมึงเอาอะไรใส่เข้าไปอะโอ้ยมันปวดมากอะ ปวดจริง
มันเย็นเหรอ
โคตรเย็นน่ะทั้งเย็นทั้งปวดอะแล้วร้อนด้วยอะ
ก็เห็นมึงชอบบ่นว่ามึงปวดตามตัวกูก็เลยเอาอันเนี้ยกูเอาสองอันเนี้ย ทาไปในกางเกงในมึง
โอ้มึง
กูกลัวว่า มึงชอบบอกว่ามึงปวดตัวไง
ทำไมมึงชอบแกล้งกูวะ
ดูขาอ่อนของเธอนั้นอ๋อ
มึงมันปวดไอ้เหี้ยปวดมาก มันปวดทนไม่ไหวมันปวดทนไม่ไหว
ทุกคนภารกิจนี้นะคะก็สำเร็จนะคะโคตรสะใจอะครับน้องๆ
โอ้มันปวดนะมึงกูไปล้างก่อนนะ
ไปล้างแล้วเหรอ
มันปวดมึงเอาอะไรใส่โอ้
ไม่ขอบคุณกูเหรอ
คุณทำไมอะมึงแกล้งกูอีกแล้วอะ
เผื่อมึงปวดกูทาไว้กันมึงปวด
มึงเข้าใจคำว่าปวดไข่ปะ
เป็นการอักเสบของอัณฑะหรืออวัยวะเพศชายนะครับ
ปวดไข่ก็ต้องทา
มันปวดไข่อ่ะคือมันไม่ได้เย็นธรรมดามันปวดอ่ะมันเย็นจนมันปวดอ่ะ
ขำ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 
ยอดอะ very good เคนะน้องๆเดี๋ยวไงวันนี้นะคะ ก็จบคลิปไปแล้วนะคะสำหรับอวสานไข่แข็งปัก
จับไข่แข็งปังจับไข่แข็งปัง
ของพี่ไนท์
แข็งว่าไข่เหี่ยว
ไข่แข็งปัก
ไข่เหี่ยวไข่หดไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
หดไปแล้วเนี่ย
ไหนขอดูหน่อย
เฮ้ย
ทำเป็นเขินเหรอไม่ได้เขินละ ไม่ได้เขินละ
ไม่ตอนนี้มันหดแล้วอะมันหดจนไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
อุ้ยปกติก็ไม่เหลืออยู่แล้ว คลิปนี้นะคะก็สำเร็จนะคะทุกคนพลอยแกล้งไนท์สำเร็จนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งให้เป็นกำลังใจของพลอยด้วยนะ
มันหมดเวลาแล้วนะ
เออ
ไม่ไหวแล้วนะ
เออ
มันปวดอะ
เออ บ๊ายบาย